ผักหวานป่าภาคอีสานของเรานะครับ ก็ต้อง มันยังราคาดีอยู่นะครับ ราคายังบ่ตก มันบ่คือภาคกลางเนาะ ภาคกลางเขาปลูกหลาย โลนึงก็สิบ่น่าสิเกิน100ครับ แต่ว่าภาคอีสานเราเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่
บ่มาอยู่เทิงหาเทิงนี่
มันบ่ได้แล้วอยู่เทิงหรอก
ฮะ
คนมันลงมาได้
อ๋อนี่แม่เอาแหบลงมานี่
บ่ได้แล้ว ใส่ถุงใส่บ่ได้เดี๋ยวสิวางอยู่พุ่นมันวาง
ลวดกำเป็นกำเป็นกำวางลง ไป
สวัสดีช่วงเช้าๆครับ สวัสดีทุกคนเนาะที่ เข้ามารับชม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เช้านะครับ อากาศเย็นครับ เย็นสบาย แต่ช่วงสายๆมาแดดแห้งๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนผมเนาะ นะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับ ผมสิพาไปเลาะเบิ่ง ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าที่ปลูกไว้นะครับ ก็มี พวกที่สามารถเก็บยอดขายได้แล้ว กับพวกที่กำลังใหญ่ก็มีนะครับ ในสวนเนี่ยสิแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ก็สิเป็นพวกสวนผัก สวนพวกผักหวานป่า สวนผลไม้ต่างๆที่ผมปลูกไว้ แต่ในส่วนของฝั่งนี้นะครับสิเป็นพวก ไม้เศรษฐกิจ นะครับ ที่พ่อปลูกไว้ ก็สิมีพวกยางนาเป็นหลักครับ ยางนาต้นสักนะครับ ต้นดู ต้นแดงนะครับ เนี่ยก็เป็น10กว่าปีครับเนี่ยป่าเนี่ย ประมาณเกือบ2ไร่นี่แหละนะครับเนี่ยนี่คือป่ายางนาเนาะ ไปครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งผักหวานป่า ที่ปลูกไว้นะครับ ตามสายทางข้างหน้าเนาะเนี่ยนะครับ คือในสวนก็สิมีระบบน้ำทั้งเบิดครับ เป็นน้ำหยดนี่แหละนะครับ เนี่ยเป็นท่อ PE ที่ต่อให้พวก ต้นไม้นะครับนี่ พวกต้นไม้พวกอย่างน้านี่เขาก็ต้องเขามักน้ำอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเขาได้น้ำเนี่ยเขาสิเจริญเติบโตดี ครับนี่คือผักหวานป่านะครับ ที่ปลูกไว้ แถวนะครับ เป็นแถวเลยแถวริมขอบถนนเนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณที่เกือบ30ต้นนะครับ ผักหวานป่าที่สวนที่เก็บได้นี่ก็สิ พวกที่เก็บได้ก็เกือบ100ต้นครับ ซุ้มที่ปลูกใหม่ก็100กว่าต้นเนาะ เฉลี่ยแล้วก็สิประมาณ200-300ต้น อันนี้ก็ <coughs> กำลังแตกยอดครับเนี่ยอันนี้ต้นน้อยมันต้นน้อยที่อันนี้มันต้นที่แตกมาจากรากเลยครับบ่ได้ปลูกแต่มันมีต้นแม่มันอยู่นะเนี่ยต้นแม่มันคือต้นใหญ่นะครับนี่ ต้นนี้บ่ได้เอาใบออกครับมันอาจสิ แตกยอดบ่หลาย นะ อีกต้นหนึ่ง ช่วงนี้ราคาผักหวานป่าแถวบ้านผมก็ สิขายราคาส่งอยู่ประมาณครับ โลละ200ถึง230นะครับ อันนี้เป็นราคาส่งนะครับมื้อนี้ก็มีคนสั่งผักหวานนั่นแหละผมก็เลย กับแม่ได้มาเก็บผักหวานอยู่ฝั่งโพ้นนะครับ เก็บไปเพิ่นเนาะ เพิ่นสิเอาไปขายต่อครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเขา นานะครับนาแล้งนะครับนาร้อนเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องผักหวานป่าแตกยอดก็ต้องมีพวกไข่มดแดงนะครับไปแกงใส่กันนะครับแซ่บนะครับแซ่บผมก็มักกินอยู่เหมือนกัน ผมก็มักกินอยู่คือกันนะครับแกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดง ครับ โอ้ส่วนสิเก็บได้เทื่อละโลก็ถือว่านะครับ หลายต้นคือกันนะครับ เก็บ50ต้นนี่ก็ยังเกือบบ่ถึงโลเลยครับเพราะต้นก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ผักหวานป่าภาคอีสานของเรานะครับก็ต้อง มันยังราคาดีอยู่นะครับราคายังบ่ตกมันบ่คือภาคกลางเนาะภาคกลางเขาปลูกหลาย โลนึงก็สิบ่น่าสิเกิน100ครับแต่ว่าภาคอีสานเราเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่คนยังปลูกหน่อยนะครับส่วนมากก็สิมีแต่อยู่ในป่า ส่วนคนที่นำมาปลูก ก็มีอยู่แต่ยังบ่หลายครับยัง บ่เพียงพอกับความต้องการของคนนะกับตลาดครับ คือถ้าผักหวานป่าที่เขาเก็บสดๆเนี่ยไปแกงมันสิแซ่บกว่าผักหวานที่เขาเก็บ ข้ามคืนมาครับ แบบเนี้ย เก็บไปแกงนะครับยอดเขาสิอ่อน สินิ่มดีสิหวานสิแซ่บแต่พวกที่เขาทิ้งไว้ค้างคืนเนี่ยมันกระด้างครับมันบ่ค่อยแซ่บปานใด <coughs> นะครับ ผักหวานป่ากลุ่มนี้ที่ปลูกไว้ก็สิเป็นปลูกไว้กับต้นสักนะครับเป็นแถวเลยนะให้เขาเป็นไม้พี่เลี้ยง ไปในโตนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ของสวนที่ปลูกไว้นะครับ หวานป่า ฝั่งนี้ที่ปลูกไว้ก็อายุ10กว่าปีนะครับเนี่ย10กว่าปีแล้วสิมีฝั่งที่ปลูกใหม่ อยู่ในสวนผสมผสานที่ปลูกใหม่อยู่ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวสิพาย่างรอบไปเบิ่งนะมันก็มีบางส่วนที่สามารถ เก็บยอดแกงยอดขายได้แล้วนะครับ พ่อกับแม่กำลังเก็บอยู่ ผักหวานป่าที่สวนนะครับก็สิเก็บประมาณ2มื้อ3มื้อ3มื้อนะครับ3มื้อเก็บเทื่อนึงเนาะ เพื่อให้ยอดเขาใหญ่ทันเนาะ ก็สิมีพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาเจ้าก็โทรมาถามอยู่ว่าผักหวานออกไปอีหยังไป นะครับเดี๋ยวก็สิเก็บไปส่งเขาเจ้านะครับนี่ อันนั้นก็เป็นนะครับเป็นบ้านที่สร้างเพิ่งสร้างนะครับยังบ่เสร็จดอกเป็นบ้านสวนนะครับเพิ่งสร้างได้2เดือน3เดือนนี่แหละนะครับยังบ่เสร็จ นะต้อง รอสร้างนะครับสร้างเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง แล้วก็รอไม้อยู่นะครับพอดีไปเลื่อยไม้ เดี๋ยวย่างว่าเพิ่งอีกฝั่งนี้ครับสิมีอีกฝั่งนี้อีก นี่ก็ นะครับอันนี้ก็กำลังแตกยอดเลย นะครับ ผักหวานป่ายอดเหลืองอันนี้ยอดเหลืองใบน้อยนะครับใบบ่ใหญ่ใบเล็กนี่ กำลังแตกยอด ไอ้ต้นนี้เป็นต้นดูครับ ปลูกชิดกันเลย พวกต้นน้อยเนี่ยผมปลูกใหม่ครับอันนี้อายุมา 2-3 ปีแล้ว ปลูกใหม่ นี่ยอดก็ยังบ่ยาวครับเพิ่งเก็บไปได้2มื้อเนี่ย2มื้อ นี่ก็ปลูกใหม่ครับ ประมาณ 2-3 ปี ก็พอได้เก็บนะครับ ครับ ช่วงนี้หน้าแล้งก็คือว่านะครับใบไม้มันสิเป็นใบไม้ร่วง ใบไม้ก็บ่ค่อยมีดอกครับแล้งแล้งอยู่สวนเนี่ย มาเบิ่งอีก รุ่นนี้ประมาณ 6-7 ต้นสิเป็นรุ่นอายุ3ปีพอดีครับครบ3ปีนี่ล่ะ3ปีพอดี นะครับต้นก็ยังบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเขาก็ยังนะครับก็ยังมียอดนะครับปีนี้เพิ่งเอายอดนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยเพิ่งเอายอด3ปีพอดี นะครับ3ปีเก็บยอดได้นะครับ ผักหวานป่าอยู่สวนเนี่ยผมก็ปลูกเพิ่มทุกปีครับ ก็ ตั้งไว้ประมาณปีนึงปีละ50 ถึง 100หลุมนะครับปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยก็คืออันนี้คือปลูกใหม่ก็ปลูก เดี๋ยวอีกประมาณเดือน2เดือนก็สิเข้าหน้าที่เมล็ดผักหวานป่านี่สุกเดี๋ยวผมก็สิไปซื้อนะครับซื้อมาปลูกคือเก่าล่ะพอดีซื้ออยู่อำเภอบ้านหมอนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับใกล้ๆที่ที่ผมทำงานอยู่นะนี่นะครับอันนี้ปลูกใหม่ อันนี้สิเข้า2ปีครับแต่ก็ยังบ่ใหญ่ปานใด